ถ้าเราชาร์จโทรศัพท์ โทรศัพท์จะหนักขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวนี้มาดูกันนะครับ แบตเตอรี่ที่เราใช้ในโทรศัพท์ถือว่าเป็น solid state battery ซึ่งแปลว่ามันจะไม่มีการไหลเข้าออกของอะตอมต่างๆ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนที่เราชาร์จไฟ ไม่ใช่ว่าเรามีอิเล็กตรอนที่ไหลเข้ามาในแบตเตอรี่เพิ่ม แต่ว่าไฟฟ้าที่เราใส่เข้าไปทำให้อิเล็กตรอนที่อยู่ข้างในมีพลังงานเพื่อขยับไปมา งั้นเราก็จะคิดว่าน้ำหนักของมันไม่ควรจะเพิ่ม เพราะจำนวนสสารที่อยู่ในแบตเตอรี่ก็เท่าเดิม แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไป ซึ่งก็คือพลังงาน ตามสมการของไอน์สไตน์ E เท่ากับ mc squared เรารู้ว่าพลังงานกับมวลถือว่าเป็นอย่างเดียวกัน ซึ่งแปลว่าถ้าเรามีพลังงานเพิ่มขึ้น มวลก็จะเพิ่มขึ้นด้วย แล้วมันจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ แบตของโทรศัพท์มาตรฐานจะมีพลังงานประมาณ สิบห้า วัตต์ hours ซึ่งเท่ากับ ห้าหมื่นสี่พัน จูล ถ้าเราเอาค่านี้ใส่เข้าไปในสมการของไอน์สไตน์ เราก็จะเห็นว่ามวลที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ ห้าหมื่นสี่พัน หารด้วยความเร็วของแสงกำลังสอง ซึ่งก็คือ หก คูณด้วย สิบ ยกกำลังลบ สิบสาม กิโลกรัม หรือว่าตัวเลขนี้ ซึ่งน้ำหนักนี้นะครับ คือน้ำหนักของแบคทีเรียอีโคไลหนึ่งตัว ถ้าเราเอาน้ำหนักของแบตเตอรี่ที่แบตหมดแล้ว มาเทียบกับแบตเตอรี่ที่ชาร์จเต็ม มันก็จะห่างกันเท่ากับน้ำหนักของแบคทีเรียตัวหนึ่ง ซึ่งแน่นอนค่านี้มันเล็กเกินไปกว่าที่เราจะวัดได้ สรุปว่าถ้าใครรู้สึกว่าโทรศัพท์ของตัวเองหนักเกินไปก็ไม่ต้องชาร์จมันนะครับ